สวัสดีครับ ไม่ได้ทำวิดีโอนานมากนะ วันนี้อยากจะมาคุยเรื่อง การวิจารณ์คำแปลพระคัมภีร์อะไรทำนองนี้นะฮะเนื่องจากว่า เมื่อไม่นานมานี้นะผมก็เห็นโพสต์ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะจริงๆก็เป็นอาจารย์ที่น่าเคารพนะเราไม่ได้วิจารณ์อะไรเขานะครับ แกก็วิจารณ์คำแปลของ พระคัมภีร์ฉบับไทย Standard Version 2011 นะครับ ใน Ezekiel บทที่ 19 ข้อ 7นะครับก็ จริงๆจะบอกว่าผมไม่มีปัญหากับการที่มีคนไปวิจารณ์พระคัมภีร์หรือว่าวิจารณ์คำแปลพระคัมภีร์ซึ่งผม encourage ด้วยซ้ำนะเราควรจะ มีคำถามใช่ไหมเราถามได้เราควรจะอ่านแล้วเราควรจะมีคำถามเราควรจะ skeptic อะไรเงี้ยนะแต่ผมไม่ชอบคำว่า skeptic เท่าไหร่มันดูแบบเกลอไปนิดนึง หมายความว่าเราควรจะอ่านโดยมีวิจารณญาณเราควรจะวิจารณ์ได้เราควรจะ critique ได้นะครับ เพียงแต่ว่า พอมันพูดถึงพระคัมภีร์หรือการแปลเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างซับซ้อน ว่าทำไมถึงถูกแปลออกมาแบบนี้ทำไมไทย Standard Version ถึง เลือกคำนี้อะไรแบบนี้นะก็วันนี้ก็จะพาไปดูว่า ก็ในแง่หนึ่งจะต้องบอกว่าผมจะต้องหยิบ คำวิพากษ์วิจารณ์ของอาจารย์คนนั้นมา พูดถึงนะฮะแล้วก็อาจจะต้อง เหมือน counter argument นะแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะไปวิจารณ์แกนะ ว่าแบบคำวิจารณ์แกมันมีปัญหาตรงไหนบ้างแล้วก็ พาไปทำความเข้าใจถึงปัญหาแล้วก็ความซับซ้อนของการแปลพระคัมภีร์ อีกนิดหน่อยนะครับ โอเคเรามาดูใน Ezekiel บทที่ 9 นะครับ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไหม Ezekiel บทที่ 9 โอเค Ezekiel บทที่ 19 นะครับเนื้อหาเป็นอย่างนี้ก็คือว่า Ezekiel บทที่ 19 เนี่ยเป็นคำอุปมานะเป็นไม่ใช่คำอุปมาเลยมันต้องเรียกว่าเป็น allegory นะครับเป็นการใช้ภาพเพื่อเล่าถึงเหตุการณ์นะพูดถึงผู้นำอิสราเอล2คนนะครับ เป็นสิงโต2ตัวสิงโตตัวแรกเนี่ยก็ ยิ่งใหญ่นะใครๆก็รู้จักมันแล้วก็ ถูกพาไปที่ อียิปต์นะครับข้อ4นะโอเคเริ่มจากข้างบนนะ เป็นเพลงคร่ำครวญถึงเจ้านายของอิสราเอลเป็นเพลงคร่ำครวญเล่าเรื่องเจ้านายก็คือกษัตริย์ของอิสราเอลนะครับแม่ของมันเป็นสิงโตตัวเมียยิ่งใหญ่อยู่ท่ามกลางสิงโตหนุ่มอันนี้ก็พูดถึงอาณาจักรนะอิสราเอล แล้วก็ สิงโตตัวแรกนะครับ โตขึ้น จับเหยื่อกินคนนะครับทุกคนได้ยินเรื่องของมันเอาขอเกี่ยวมันนำมายังอียิปต์นะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่า หมายถึง เยโฮอาหาสนะครับที่โดน พาไปอียิปต์แล้วก็ จากนั้นก็เอาอีกตัวมานะเลี้ยงให้เป็นสิงโตหนุ่มก็ลูกตัวต่อไปนะ ก็ เหมือนเดิมนะครับก็ยิ่งใหญ่แล้วก็ข้อ7ข้อที่เป็นปัญหาข้อนี้นะมันข่มขืนหญิงม่ายทั้งหลายแต่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดู นะครับ บรรดาประชาชาติรอบๆก็สู้มันนะครับเติบเอาไปขังไว้ในกรงนำไปยังบาบิโลนก็น่าจะเป็นเยโฮอาหัสนะครับ แล้วก็ข้างหลังไม่เกี่ยวละเราสนใจแค่ข้อ7นะครับ ข้อ7นี้เนี่ย พูดว่ามันข่มขืนหญิงม่ายทั้งหลายของเขา นะครับและทำให้เมืองทั้งหลายของพวกเขาร้างเปล่าแผ่นดินที่อยู่ในนั้นก็ครั่นครามเมื่อได้ยินเสียงคำรามของมัน <coughs> คำนี้นะครับคือคำที่ มีปัญหาแล้วก็อาจารย์ก็วิจารณ์นะครับว่าแปลแบบนี้เนี่ยไม่ถูกนะครับ เพราะว่าคำว่าข่มขืนเนี่ยในภาษาฮิบรูเดี๋ยวค่อยไปดูภาษาฮิบรูนะใช้คำว่ายาดานะครับแล้วก็ยาดาเนี่ย คำวิจารณ์ของอาจารย์นะก็จะเป็นประมาณว่าคำว่ายาดาเนี่ยมันพูดถึง เพศสัมพันธ์ในชีวิตแต่งงาน ในความรักนะครับแล้วก็ แล้วเอามาแปลเป็นข่มขืนก็ดูไม่ make sense ใช่ไหมยาดาที่แปลว่ารู้จักแล้วเราก็บอกว่าคำว่ารู้จักเนี่ยมันแปลว่าการมีเพศสัมพันธ์ได้นะแล้วก็ มันควรจะใช้ในบริบทที่ อะไรล่ะที่มัน มี conviction อะทั้งสองคน ยอมรับอะไรแบบนี้นะฮะเป็นคำที่ คือมันได้เป็นคำที่สวยงามอะไรแบบนี้ใช้ในการแต่งงานนะแล้วก็จะบอกว่าบริบทอาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่าบริบทของตอนนี้เนี่ยพูดถึงเจ้านายของอิสราเอลนะครับที่เป็นสิงโตนะแล้วก็ไปทั่วๆการจะบอกว่า มันไปข่มขืนหญิงม่ายทั้งหลายเนี่ยมันดูไม่ make sense อะไรเงี้ยนะซึ่งอันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันไม่ make sense ยังไงนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วก็สุดท้ายนะครับอาจารย์ก็ยกว่ามีฉบับภาษาอังกฤษนะแปลตรงนี้ว่า มันรู้จักป้อมปราการทั้งหลายของพวกเขาซึ่งก็ดู make sense กว่าเพราะว่าตรงนี้เราพูดถึงสิงโตที่ออกไปทำลายเมืองต่างๆใช่ไหมไปต่อสู้กับเมืองนั้นเมืองนี้แล้วก็ เข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจก็แบบ ก็ไปรู้จักป้อมปราการของพวกนั้นก็คือเข้าไปยึดแล้วก็เข้าใจปราการพวกนั้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้เมืองเขาทั้งหลายร้างเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆใน 2011 ก็จะ <coughs> มีอะไรล่ะมีแบบนี้ติดไว้นะมีสำเนาโบราณบางฉบับว่ามันปล้นราชวังของเขาก็ปล้นกับรู้จักก็ดูยังไม่ค่อยเข้ากันนะทีนี้ ก็จะเป็น3 argument 3 ข้อหลักๆที่ เขาวิจารณ์ตรงนี้นะก็คือ 1มันเป็นบริบทของการที่สิงโต กษัตริย์ของอิสราเอลไปโจมตีเมืองอื่น ดังนั้นมันผิดบริบทนะแปลแบบนี้ผิดบริบทข่มขืนเนี่ยผิดบริบทซึ่งข้อหนึ่งนี่ผมไม่เข้าใจนะผมยอมรับผมไม่เข้าใจว่ามันผิดบริบทยังไงข้อ2ก็คือคำว่าข่มขืนเนี่ยดูผิดไปจาก ภาษา ภาษาของมันเอง ก็คือคำว่ายาดาที่แปลว่าเพศสัมพันธ์ หรือแปลว่ารู้จัก นะมันควรจะแปลว่ารู้จัก ไม่ใช่แปลว่าข่มขืน หรือว่า อะไรแบบนี้นะ ถ้าจะเป็นเพศสัมพันธ์ก็ต้องเป็นแบบที่มันใช้ใน บริบทของการแต่งงานนะครับ ข้อ 3 ก็คือ อะไรนะ มีฉบับภาษาอังกฤษที่แปลว่ามันรู้จักป้อมปราการทั้งหลายของเขา ของพวกเขานะครับ ก็เรามาดูกันภาษาอังกฤษก่อนนะเดี๋ยวผม ปิดทอสกับปิด Septuagint ไปก่อนนะ มันรีบไปหน่อย โอเค ภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะ ESV แปลเหมือนของเรา seize their widow นะ อันนี้ใช้คำว่ารู้จัก ก็มี โน้ตข้างบนเห็นไหมฮะ ที่บอกว่า คำฮีบรูบอกว่ารู้จักตรงนี้ข้างบนนี้ แล้วก็ ข้างในเขาแปลว่า seize ก็คือไปจับไปแย่งมา ซึ่งมันเป็นคำแปลของคำว่ายาดานะ ก็ภาพของการข่มขืนก็คงไม่แปลกนะ แล้วก็ทำลายเมืองต่างๆ นี่ ESV นะ ซึ่ง 2011 ผมเข้าใจว่า follow ESV นะครับ แต่ NIV เนี่ยแปลว่าเขาทำลาย stronghold นะเขาทำลายป้อมปราการอ้าว มันมาจาก คือป้อมปราการกับหญิงม่ายเนี่ยมันต้องคนละคำกันแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ทำลายกับรู้จักก็น่าจะคนละคำกันนั้นมันไม่ make sense นะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วใช่ไหม ก็คือว่าคำแปลแบบนี้นะครับ มาจาก Septuagint ไม่ได้มาจาก พระคัมภีร์ภาษาฮีบรู นะครับนั้นเราก็จะต้องไปดู Ancient Language Thought OT ใช่ไหมกับ Septuagint นะครับ โอเค ข้อแรกที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องของ context นะ ผมก็จะบอกว่า ไปทีละข้อก็แล้วกัน context นี้จริงๆจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเรื่อง context เท่าไหร่ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ย context มันเป็น metaphorical language นะเป็นคำแบบ เป็นคำ metaphor อ่ะเป็นคำเปรียบเปยนะ แล้วก็จะบอกว่ามันไปยึดหญิงม่ายเนี่ยมันหมายถึงไปทำร้ายประชาชนก็ได้นะครับ ไปยึดเมืองไปยึด หรือว่าแม้แต่ไปยึดหญิงม่ายจริงๆไปแบบไปตีเมืองชนะ แล้วก็ไปแย่งเอาภรรยาของกษัตริย์เมืองอื่นมา หรือว่าเจ้าภรรยาของอาจจะไม่ใช่ของกษัตริย์ของเจ้าชายของอะไรเงี้ยยึดมาเป็นของตัวเองก็ได้ ไปยึดลูกสาวเขามาก็ได้นะหรือว่า คือในพระคัมภีร์เนี่ยคำว่า <coughs> ข่มขืนหญิงม่ายเนี่ยมันใช้ได้หลายความหมายในแง่ของ ที่มันเป็น metaphor นะดังนั้นข้อนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ แต่ข้อ 2 ที่เราค่อยๆไปทีละอันนะข้อ 2 ที่บอกว่ายาดานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาษาฮีบรูนะ วยิดาเนี่ยนะฮะยาดาเนี่ย ใช้ในแง่ของการสมรสของเพศสัมพันธ์ในการสมรสเนี่ยจริงๆแล้วนะครับถ้าเราไปดูยาดาที่ปรากฏ ในที่อื่นๆในพระคัมภีร์นะก็จะพบว่าคำนี้นะครับใช้ พูดถึงการข่มขืนด้วยนะ ผม ลืมออกคือ944 in Hebrew อันนี้มันไม่น่าจะโชว์เราอาจจะต้องเปิด Bible Hub นะครับ เราก็มาดู Ezekiel จริงๆต้องใช้3แอปเลยนะ Bible Hub นี่ช่วยเราเรื่อง <coughs> ตำแหน่งที่แต่ละคำถูกใช้ได้19ข้อ7นะ เลือกข้อได้ไหม ข้อ7แล้วก็มาดู Strong Hebrew อ่ะ เนี่ยนะฮะแปลเนี่ยไวยาดานี่แปลเป็น He broke down ก็ต้องไปดูว่าอันนี้เราเอามาจากคำแปลของฉบับไหนผมเข้าใจว่าถ้าเป็น อันนี้เนี่ยพื้นฐานมันจะมาจาก ไม่แน่ใจ อาจจะเป็น ESV นะฮะ <coughs> เอาอยู่ไหนละ อ่ะ เรามาดูคำนี้นะฮะสตอง3045ไวยาดานะ <coughs> แปลว่ารู้จัก เจ้ารู้จักนะครับที่ใช้ Genesis อันนี้ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นรู้จักรู้จักรู้จักรู้ like one of us รู้ดีรู้ชั่ว อันนี้มีเพศสัมพันธ์กับภรรยานะบทที่4เราไม่รู้ อันนี้มีเพศสัมพันธ์อันนี้กับภรรยานะครับ ผมเข้าใจว่ามันอยู่ใน Genesis 19อ่ะ พาเขาออกมานะครับเราจะได้มีเพศสัมพันธ์กับพวกเขา ก็คือโสโดมเรื่องโสโดม โอเคก็ไม่อันนี้ก็เถียงกันอยู่กับ กลุ่ม อะไรนะกลุ่มที่เป็นพี่น้อง LGBT ว่าคำนี้ต้องแปลว่า เพศสัมพันธ์แบบ รักกันหรือว่าแบบข่มขืนนะซึ่ง ถ้าไปอ่าน19ข้อ5เนี่ย มันข่มขืนนะครับ แล้วก็ ผมเข้าใจว่ามี ตอนไหนอีกที่ไม่แน่ใจแต่ว่า แหมต้อง search นะ ลืมทำการบ้านมานะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย semantic meaning ของคำนี้เนี่ยมันถูกใช้ในเทอมที่ เป็นการข่มขืนได้ด้วยนะครับผมขอ เช็คก่อนแล้วกันว่าข้อไหนแต่ว่า รวมๆที่จะสื่อก็คือว่า <coughs> เรามักจะ romanticize คำว่ามันแบบ มันสวยหรูนะมันแบบใช้แค่กับ เพศสัมพันธ์ในชีวิตแต่งงานคำว่ายาดาเป็นการรู้จักกันในแง่ลึกซึ้งอะไรเงี้ยนะแล้วดังนั้นคำนี้มันใช้ ในชีวิตแต่งงานรู้จักกันอย่างลึกซึ้งอะไรเงี้ยนะครับมันคงไม่ใช้กับการ มีเพศสัมพันธ์แบบที่ แบบเนี้ยนะ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้นะครับ โอเค เจอละอยู่ใน Judge อยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่ 19 ที่ผม <coughs> เคยเอาไปแปะไว้ที่อื่นนะ บทที่ 19 ข้อ 5 นะครับ วินิจฉัยบทที่ 19 ข้อ 5 บอกว่า <coughs> มีวันหนึ่งในตอนเช้าพวกเขาลุกขึ้นแล้วก็ไปแล้วก็พูดกับพ่อของหญิงคนนั้นว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ ใช่ปะเนี่ย ขอดูอีกทีหนึ่ง25 ข้อ 25 นะ อ๋อ นี่เป็นตอนที่ <coughs> น่าจะตอนของดีนา น่าผู้หญิง The man heed him so took the man his concubine นะ เอา <coughs> อะไรนะ concubine คือเมียน้อยมานะครับ พามาให้พวกเขา และพวกเขารู้จักเธอและ abuse นะครับ และแบบ abuse อะทั้งคืนนะครับ จนถึงเช้า คำว่ารู้จักเนี่ย มันคือคำว่ายาดา ยาดาฮูเนี่ยนะ ซึ่งก็คือ abuse ด้วยนะ คือมันรู้จักแบบ abuse เนี่ย คือมีเพศสัมพันธ์แบบ abuse มันก็เข้าใจได้ว่านี่มันหมายถึงการข่มขืนใช่ไหม เอาไปดู ไปดูผู้วินิจฉัยบทที่ 19 ข้อ 25 นี่นะ คนเหล่านั้นไม่ฟังเสียง ชายฉกรรจ์จึงฉวยภรรยาน้อยของตนผลักนางออกไปให้พวกเขา เขาทั้งหลายก็รู้จักนางอย่างทารุณตลอดคืนจนรุ่งเช้า พอรุ่งสางพวกเขาก็ปล่อยไป ถ้ายาดาใช้แค่กับเพศสัมพันธ์ในชีวิตสมรส เขาทั้งหลายรู้จักนางอย่างทารุณ ก็ควรจะผิดใช้ไม่ได้ คำนี้ใช้ตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าเราก็รู้ว่าภาษาฮีบรูใช้คำว่ายาดาตรงนี้ที่เราแปลเป็นข่มขืนนะ ดังนั้น semantic range ของคำเนี่ย มันไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น คำว่ายาดาไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น อันนี้ข้อแรกนะครับ นั้นเราเจอที่อื่นในพระคัมภีร์ที่ใช้คำว่ายาดาใน sense แบบนี้ด้วยนะ ดังนั้น <coughs> มันใช้แบบไหนก็ได้ แต่ที่ผมคิดว่า <coughs> เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเราจะบอกว่ามันต้องแปลเป็นปล้นราชวังหรือว่าอะไรแบบเนี้ย เราต้องเข้าใจว่าทำไมมันถึงมีคำแปลว่าปล้นราชวังโผล่ขึ้นมาในฟุตโนตหรือว่าในภาษาอังกฤษฉบับอื่นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราอ่าน ใน โอ้โหผมไปหลายข้อเลยโอเค Ezekiel บทที่19ข้อ7นะครับ วยดาเนี่ยแล้วก็อัลมาโนทาฟนะครับอัลมาโนทาฟนะอันนี้จริงๆนี่น่าสนใจนิดนึงแต่ว่าช่างมันเถอะเป็นเรื่องสระ อัลมาโนทาฟนะครับมาจากคำว่าอัลมาอัลมาแปลว่า ผู้หญิงอัลมานาผู้หญิงหญิงม่ายนะครับ มันไม่สามารถแปลคำนี้เป็นป้อมปราการได้ใช่ไหม ภาษาฮีบรูมันเขียนว่าเป็นหญิงม่าย อัลมานาอัลมาโนทาฟเนี่ย ยังไงก็ต้องแปลว่าหญิงม่ายรู้จักหญิงม่ายข่มขืนหญิงม่าย แล้วทำไมมันมีคำแปลที่แปลว่า ทำลายป้อมปราการรู้จักป้อมปราการอยู่ คำแปลแบบนั้นนะครับมันมาจากภาษา กรีกเซปตัวจิน ตรงนี้ อ้าวหาย อ๋อผมกดแล้วมันขึ้นไปข้างบน นะครับซึ่งกรีกเซปตัวจินเนี่ยผมไม่รู้คำไหนนะ โพเลสคำนี้ปะ โหโหลดนาน ซึ่งกรีกเซปตัวจินเนี่ยมันแปลคำนี้ว่า รู้จักป้อมปราการ นะครับ น่าจะเป็นคำยืมมันเลยหาไม่เจอ โอเคผมไม่ได้ทำการบ้านมาก็แล้วกันแต่ว่ารวมๆก็คือ <coughs> กรีกเซปตัวจินเนี่ย ใช้คำว่ารู้จักป้อมปราการ ทีนี้คำถามก็คือแล้วเราจะเอาอันไหนเราจะเอาภาษาฮีบรูหรือภาษากรีกมาเป็น รากของการแปลพระคัมภีร์โอเครากตั้งแต่เราจะแปลทำพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเรา เมื่อมันเจอความแตกต่างระหว่างสำเนาภาษาฮีบรูกับสำเนาภาษากรีกนะแม้แต่จะเป็นถึงแม้จะเป็นพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนะครับ มันก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอาฮีบรูหรือกรีกอย่างเช่นคำว่าทะเลแดงเนี่ยมันไม่มีในภาษาฮีบรูมันมีในภาษากรีก ภาษาฮีบรูเป็นทะเลต้นกก แล้วถ้าเราจะเลือกคำว่าทะเลแดงไปใส่ในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเรา prefer Septuagint มากกว่า ภาษาฮีบรูใช่ไหม prefer ภาษากรีกมากกว่าภาษาฮีบรูซึ่ง ถ้าเราทำแบบนี้มันไม่ผิดหมายความว่าเราเลือก Septuagint มาเป็นฐานของการแปลเนี่ยมันไม่ผิด นะ อันนี้ถึงเป็น สิ่งที่ผมบอกว่า มันจำเป็นจะต้องเข้าใจที่มาที่ไปของการได้พระคัมภีร์ อีกระดับหนึ่งเราถึงจะวิจารณ์มันได้อย่าง มีน้ำหนักถึงน่าฟังนะเราวิจารณ์ว่าก็มันมีภาษาอังกฤษแปลแบบนี้ เราควรจะไปแปลแบบเขา ถ้าแปลว่าข่มขืนหญิงม่ายเนี่ยเป็นการแปลตามใจไม่ดูบริบทอะไรเงี้ยคือคำวิจารณ์แบบนี้มันก็ดูสะใจดีแต่ว่า เราไม่เข้าใจที่มาที่ไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมมีคนแปลอีกแบบนึงถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไปเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาแปลแบบนี้เพราะเขายึดตามภาษาฮีบรู ใช่ไหม และอีกฝั่งหนึ่งเขาแปลแบบนี้เพราะเขายึดตามภาษากรีก และมันมีเหตุผลที่ทำไมฝั่งหนึ่งยึดภาษากรีกด้วยนะซึ่งมัน ก็ฟังขึ้นด้วยนะว่าโอเคภาษากรีกอาจจะเก่ากว่าภาษาฮีบรูอาจจะตรง กับ original text มากกว่าเพราะว่า Septuagint ภาษากรีกเนี่ย เราย้อนกลับไปได้ผมเข้าใจว่า Septuagint มันย้อนกลับไปได้ถึงประมาณปี400 500หลังพระเยซูนะแต่ว่าไอ้ฉบับฮีบรูที่เรามีเนี่ยที่เราใช้เป็นต้นฉบับสำหรับ ภาษาฮีบรูของเราเนี่ยมันปี 1100นะเพราะนั้น Septuagint ก็ดูอาจจะโบราณกว่าเพียงแต่มันดันเป็นภาษากรีกไม่ใช่ภาษาฮีบรูนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ก็คือปัญหาของการแปล พระคัมภีร์เนี่ยมันซับซ้อนระดับนี้นะดังนั้นถึงจะบอกว่าเวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์นะจริงๆจริงๆการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ผิดนะครับการวิจารณ์พระคัมภีร์การวิจารณ์ผู้แปลไม่ผิด นะครับแต่ว่า ถ้าเราอยากจะวิจารณ์ให้มันได้ประโยชน์วิจารณ์ให้มันเกิดการพูดคุยต่อเนื่องว่า เราควรจะทำยังไงกับมันทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะต้องเติม information เข้าไปเยอะระดับหนึ่งต้องมีข้อมูลมากระดับหนึ่งแน่นอน คนถามคือคนไม่มี information คนถามเนี่ยถ้ามีข้อมูลแล้วก็คงไม่ถามใช่ไหม แต่ว่า นั่นแหละคือผมก็พูดไงดี การจะมีความรู้มันก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกผ่านการถามผ่านการ อย่างเงี้ยนะครับมีวิจารณ์ไปมันผิดแล้วก็มีคนมาตอบอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้องค์ความรู้มากขึ้น จริงไม่ผิดไม่ถูกนะวิจารณ์ได้2011ก็วิจารณ์ได้อาจจะมีบางที่ที่แปลแย่ ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามภาษานะครับแต่ว่า อันไหนที่ผมเห็นว่าน่าสนใจผมก็จะเอามาตอบแบบนี้ซึ่งแน่นอนผมไม่ได้ defend 2011 นะครับคือ ก็มันก็คือฉบับแปลนะคือ จะไปวิจารณ์มันอะไรเยอะแยะสำหรับผมนะผมวิจารณ์นู่นนะถ้าวิจารณ์ก็วิจารณ์ภาษากรีกภาษาฮีบรู ภาษาฮีบรูที่เราเลือกใช้ นะครับ แต่เอาเถอะ นี่ก็เป็นหัวข้อวันนี้นะครับที่ ไม่แน่ใจว่าพี่น้องจะ get idea ทั้งหมดหรือเปล่าว่าที่ผมพูดไปเนี่ยมันพูดถึงอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันมีความซับซ้อนอยู่ในการแปลพระคัมภีร์ตรงไหนบ้างนะ ยังไงก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วก็ อยากหนุนใจให้เราทุกคน มีสายตาแบบนั้นสายตาที่ ตั้งคำถามนะครับแล้วก็หาความรู้มาตอบคำถามของตัวเองนะ ถ้าหาได้ก็ดีหาไม่ได้ก็ถามนะแต่อย่าเพิ่งไป ผมก็ไม่อยากจะว่าอาจารย์ท่านนั้นนะแต่ว่า คือตั้งคำถามกับการวิจารณ์โดย authority ระดับหนึ่งเนี่ยมันต่างกันนะเรื่องแกก็เปิดภาษาฮีบรูมาใช่ไหมมันก็ดูมี authority ในการวิจารณ์ เนื่องจากแกก็เป็นคนผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้อะไรเงี้ย ก็กลัวแค่ว่าบางคนก็จะตามแกทันทีเลยโดยไม่ได้ไปเช็คก่อนว่าเอ้ยแล้วทำไมสมาคมแปลออกมาแบบนี้ทำไมต้นทางที่สมาคมเลือกมาถึงแปลแบบนี้ คือสมาคมก็คงไม่ซีซัวติแปลไปเรื่อยใช่ไหมสมาคมก็ไปหยิบ ESV มาก็เอามาดูมา follow ผมเข้าใจว่าสมาคม follow ESV นะผมจำไม่ผิด ถ้าสมาคมเลือก ESV ก็ต้องไปถามว่า ESV ทำไมแปลแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ไอ้คำถามแบบนี้มันถึงจะพาเราไปถึงที่มาที่ไปได้ว่าอ๋อมันมีความคลาดเคลื่อนในภาษากรีกกับภาษาฮีบรูอยู่มันมี tendency นะมีน้ำหนักของภาษากรีกภาษาฮีบรูอยู่บางคนเขาเลือกภาษากรีก มากกว่าภาษาฮีบรูเมื่อไหร่เมื่อพระคัมภีร์ มีทางแยกนะเมื่อมี critical point นะมีทางแยกว่าเฮ้ย ภาษากรีกเขียนแบบนึงภาษาฮีบรูเขียนแบบนึงคุณจะเอาอันไหนเนี่ย เขาก็ต้องเลือกว่าเขาจะเอาอันไหน นะครับประมาณนี้ นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้มีเท่านี้ สวัสดีครับ